อ่าตอนนี้เรามากันถึงแฮชแท็กที่เกิดขึ้นที่เป็นกระแสนะครับในช่วงนี้ก็คือ แฮชแท็ก actress Jisoo debut นะครับและก็ keyword Snowdrop Presscon นะครับฮอตคองเทรนด์ใน Twitter ไทยแล้วก็ต่างแดน หลังจากที่ซีรีส์ Snowdrop นะครับเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของจีซู พี่ใหญ่ของวงเนี่ยที่ประกบคู่กับพระเอกเจ้าบทบาทอย่างจองแฮอิน ที่เพิ่งมีการแถลงข่าวเปิดตัวกันไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา นั่นก็เป็นที่มาล่ะครับ ที่เหล่า member ของ BLACKPINK ที่เหลือเนี่ยพากันโพสต์ภาพงานแถลงข่าว แล้วก็ลงข่าวนี้ในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง ซึ่งจากตรงนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับเหล่า Blink นะฮะสาวกแฟนๆ ที่ support วง BLACKPINK เป็นอย่างมากเลย เพราะเขาบอกว่าทำไม member ในวงเนี่ยมันน่ารักขนาดนี้ support กันเองสนับสนุนผลงานกันเองนะครับ ถัดจากที่ก่อนหน้านี้เองผลงานเพลงเดี่ยวของลิซ่าเพื่อนๆก็ช่วยกันโพสต์โปรโมทเป็นกำลังใจให้ที่กองถ่ายโดยตลอดครับ สำหรับซีรีส์ Snowdrop นะครับกำหนดลงจอครับทางสถานีโทรทัศน์ เจ ที บี ซี ของเกาหลีใต้ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ โดยนี่นะฮะเขาบอกทีมงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับและมือเขียนบทเนี่ยคุณ เป็นคนทำซีรีส์ที่ชื่อว่า Sky Castle นะครับ เป็นเจ้าของสถิติสูงสุดอันดับ สอง ตลอดกาลของซีรีส์ที่ฉายทางช่องเคเบิลของเกาหลีอีกด้วยครับ